แรกๆนั่นหนูเลี้ยงงัวมันบ่ขึ้นจนได้ขายงัวออก
อื
แรกเริ่มเลยเลี้ยงงัวแล้วงัวบ่กลับสัตว์
ม ครับ มันบ่ขึ้นเนาะครับเนาะมันฮอดอายุแล้วมันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นมันขึ้นอยู่มัน
<chuckles>
แม่นมันขึ้นบ่ชัดเจนพอมันขึ้นบ่ชัดเจนแล้วหนูก็เปลี่ยนใจถอดใจเอ๊ะถอดใจออกบัดก็เลยขายงัวตัวนั้นออกก็เลยมาซื้องัวแม่นี่มาเพิ่นก็ว่าสมมาแล้วพอมาอยู่นำหนูแล้วประมาณได้เดือนกว่า
เออ ครับ ครับ
มันกลับสัตว์กลับสัตว์แล้วหนูก็เลยว่าบ่พันธุ์ผสมเพิ่น
อืม
หนูก็เลยมาให้กินพัดไคโตซานนั่นพัดนี่ปลาสีเหลืองทองนี่
อาก็ กินฟาสฟาสพัดฝาทองกินฟาสฝาทอง
ซะก่อน จ้า นั่นล่ะ อันให้มากินตัวนี้ประมาณเดือนกว่ากะถ้าว่าง่ายๆว่ากินรอรอบสัตว์21วัน
อาถ้ามันกลับสัตว์รอบหน้าครับ
ในการกลับสัตว์ จ้าถ้ารอเพิ่นก็กินตัวนี้มาพอดีเพิ่นก็กลับสัตว์ได้เต็ม เต็มตรงวันที่กำหนดของเพิ่นแม่นค่ะเป๊ะ
อาเป๊ะเลย เป๊ะเลย
แล้วก็น้ำเมียกเพิ่นก็จะออกดีเพิ่นจะกลับสัตว์แบบชัดเจนแม่นค่ะชัดเจน
ครับ กลับสัตว์ชัดเจน อาครับ